สวัสดีค่ะ ผึ้งผักแลนด์นะคะ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลุยรังผึ้งนะคะ วันนี้เราจะมาตะลุยอะไรกันล่ะคะ นี่ค่ะ ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ ที่เราเข้าไปในสวนนะคะ เราก็เก็บเจ้าเพลี้ยแป้งพวกนี้มานะคะ
แป้งเต็มเลยไข่มันเต็มเลย
ไหนไข่
เนี่ยไข่เล็กๆนี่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 เนี่ยปอๆเนี่ย
ตรงไหนคือไข่ อ๋อ เปาะเล็กๆนี่คือแล้วนี่คือตัวเพลี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผมไข่ ใช่ผมใช่ไผ่ครับผมใช่ใช่
อ๋อ
มันไข่ทิ้งไว้
อ๋อ นี่คือไข่ของมันไม่
อ่า
ที่เพิ่งเอามาก็จะมี3ใบ อันนึงก็จะเป็นไข่เยอะๆ อันนี้ก็ไข่เยอะ อันนี้ตัวเพลี้ยนะคะ ที่เราได้ทำการเอาใบยาสูบฉีดลงไปแล้ว เราก็จะมาดูกันต่อนะคะ ว่าผลมันเป็นยังไงค่ะ จะเอามาส่องกล้องกันนะคะ ดูสิ ดูสิ ว่า ดูใกล้ๆ แล้วมันจะเป็นยังไง เปิดไฟก่อนนะ โอ้โห เดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย เอ้ย บางตัวไข่ มันแตกอะ บางอันไข่มันแตกแล้ว แล้วก็โอ้ มีบางตัวนะ มันยังอยู่ในไข่แต่ว่า เดี๋ยวขอเอาไม้จิ้มดูซิ ว่าเป็นยังไง ว้าย อะไรอะอ๋อ ไอตัวใหญ่มันเดิน ไอตัวใหญ่มันเดิน เราเห็นอะไรขยับเขยื้อนไง ตัวใหญ่อะ มันน่าเกลียดน่ากลัว เฮ้ย มันขยับด้วยอะมันยังไม่ตาย มันยังไม่ตาย เดี๋ยวก่อน อู้ มันหดตัว นี่มันเป็นอย่างนี้ ไข่มันนะคะ ใบไม้เนี่ยใบไม้ แล้วมันก็มีก้านอย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่ ไอ้ไข่มันนะคะ นี่ บางอันมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยคือไข่มันจริงๆ บางอันมันก็เป็นอย่างเงี้ย เหมือนกระเป๋อเหมือนไข่ไดโนเสาร์เลยค่ะ เหมือนไข่ไดโนเสาร์เนี่ยมันก็อยู่อย่างเงี้ย แต่ไอตัวที่มันกระดุกกระดิกเนี่ย ที่เมื่อกี้เราเห็นกันอะตัวมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็มีขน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 เต็มไปหมดเลยอะ ลุกน่าดูเลย เพราะมันมีเยอะมากกะจับไปได้ยังไงเนี่ยตอนนั้น เท่ากับว่าใบยาสูบมันอาจจะไม่ได้ทำลายมันได้ เดี๋ยวพึ่งนะคะ เดี๋ยวเราตอนนี้เราไม่มีพริกแกง เดี๋ยวเราจะเอานี่ค่ะนี่ พริกนี่ที่บ้านพึ่ง เราไปซื้ออาหารมานะคะแล้วก็จะมีพวกพริกเนี้ยเราเก็บเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาพริกเนี้ยนะคะ มาละลายน้ำ แล้วก็จะมาฉีดพ่นมันดูนะคะ ว่ามันจะรู้สึกยังไงกัน โอเคค่ะ คราวนี้เรามาดูต่อนะคะเจ้าเพลี้ยแป้ง นี่ตัวนี้มันเพิ่งโดนพริกเข้าไป เราจะไปสะกิดมัน มันยังไม่ตายค่ะ มันยังไม่ตายค่ะ มันยังกระดึบกระดึบ มีตากุ้ยเห็นหน้ามันด้วยอ่ะ มันมีหน้ามันด้วยนะเนี่ย มันเหมือนมันดิ้นดิ้นนะคะ มันดิ้นดิ้นอ่ะ เอาอีกทีนึง ทีนึงค่ะ ตอนนี้มันก็ เนี่ย ยังเดินได้อยู่นะคะ มา เอากล้องมาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เผื่อจะเห็นเหมือนกันน่ะนะคะ นี่ ไอ้เพลี้ยแป้งมันอยู่นี่ เอ๊ะทำไมมันถ่ายยากจัง ตรงไหนนะ เดี๋ยวกัน อันนี้ค่ะ นี่ มันยังขยับอยู่ โอ้มือพึ่งก็ไม่นิ่งด้วย เดี๋ยวนะ หาที่ยึดก่อนจะได้มือนิ่งๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันก็ยังขยับเขยื้อนอยู่ เห็นใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ความคิดพึ่งนะคะ นึกว่าแบบสาดลงไปปุ๊บแล้วเหมือนโดนน้ำร้อนแบบอ้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ค่ะ พอมันโดนปุ๊บอ่ะ มันก็จะเหมือนหนีไปหนีมาหนีไปหนีมาอยู่อย่างนั้นนะคะ จะใบยาสูบก็ตาม หรือว่าจะพริกก็ตาม มันอาจจะทำให้เพลี้ย หนีค่ะ หนีหายไปก็คือมันไม่อยากอยู่ที่ต้นไม้นี้แล้ว มันก็จะหนีไป แต่ถามว่าตายไหมก็คงไม่ตาย สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือเด็ดใบมันทิ้งค่ะ เพราะฉะนั้นพึ่งก็เลยคิดว่า สันนิษฐานของพึ่งอะนะคะ ก็คือมันก็คงจะหนีจากต้นไม้เนี่ยแหละ แล้วก็ไปอยู่ที่อื่นกัน แต่คราวนี้เราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าไอ้ที่พึ่งฉีดๆเอาไว้แล้วก็พรวนดินอะไรอย่างเงี้ย มันจะสามารถช่วยให้ต้นมะเขือพวงต้นนั้นของพึ่งเนี่ยกลับมาสวยสดใสดังเดิมได้หรือเปล่าค่ะ วันนี้พึ่งมีเรื่องดีใจจะมาบอกค่ะจำได้ไหมคะที่คราวนี้ต้นมะเขือพวงต้นนี้ค่ะ ที่มันเคยทรุดโทรมมากเลย แต่พึ่งนะคะ ก็ไปหาวิธีมาเยียวยามันและสัญญากับท่านผู้ชมไว้ว่า1 เดือนพึ่งจะรักษามันสำเร็จ ตอนนี้มันสำเร็จแล้วค่ะ พึ่งก็ใช้สูตรนะคะ เอาใบยาฉุนเนี่ยนะคะ มาผสมกับน้ำนะคะ ทิ้งไว้1 คืน ตอนเช้าขึ้นมาพึ่งก็เอาพริกแกงมาผสมเข้าไปอีกแล้วพึ่งก็กรองเอาแต่น้ำมันเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มาฉีดพ่นต้นมะเขือพวงทุกๆ 2-3 วัน ตอนนี้ต้นมะเขือพวงของพึ่งกลับมาสวยมากแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่สวยที่สุดนะคะ เพราะว่ามันก็จะยังมี ตรงที่มันมาดูดใบน้ำเลี้ยงอยู่ ส่วนอันนี้นะคะ ดูสิคะ หายหมดแล้วค่ะ เพลี้ยแป้งหายหมดแล้วค่ะ แล้วมันก็ยังเริ่มมีผลมาให้พึ่งชมด้วยแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คนที่ติดตามพึ่งแล้วก็คนที่ประสบปัญหาแบบพึ่งนะคะ คือเพลี้ยลงต้นมะเขือพวง ลองใช้สูตรนี้ดูนะคะ ว่าจะสำเร็จเหมือนพึ่งหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะคะ อยากให้พึ่งหาสาระดีๆมาให้ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พึ่งด้วยนะคะ แล้วพึ่งจะหาสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ